สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับสิได้ออกไปซอยอ่าวแดงนะครับ ปลูกมันนะครับผม ปลูกมันสำปะหลังนะครับ ประมาณครึ่งมื้อนะครับ ก็สิได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม วิถีชาวบ้านนะครับ ไปอยู่ฮ่ม
ฮะ เนี่ยจ้ะ ก็ปลูกมาแล้วล่ะ
จ้างบ่ล่ะ
จ้าง ปลูกอุ้ยเฮือล่ะ เนี่ย
จ้างเครื่องมือ จ้างบ่กันเครื่องมือ
เนี่ย อบต. นะครับ อ่าวแดงกำลัง เขาเอิ้นว่าหยัง ตัดมันติ
ฮะ
ตัดลำมันติ
เออ
ตัดลำมันสำปะหลังนะครับ ไปปลูกนะครับ มื้อนี้มาซอยอ่าวนะครับ กับลูกๆหลานๆนะครับ เดี๋ยวจะคลิปลงนะครับ กันแล้วๆนะครับ มื้อแลงนะครับผม อบต. แดงนะครับผม บ้านหนองขามนะครับ หมู่ 12 นะครับ
ขนม
ฮ้อนนะครับ แล้วมาฮอดบ้านแล้วนะครับ อาบน้ำพักผ่อนนะครับ เก็บขี้งัวให้พ่อเฒ่าต่อนะครับผม ให้พ่อกับแม่ต่อ